นะคนจนเนี่ยกำลังล้มระเนระนาดเลย นะแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ คนจนก็คือรากฝอยครับ รากฝอยที่หล่อเลี้ยงระบบเศรษฐกิจอยู่ วันนี้กำลังซื้อไม่มี คนส่วนใหญ่ประเทศนี้ก็คือรากฝอย ใช่ไหมครับ ก็เป็นคนที่ส่งกำลังบำรุงให้กับบริษัทยักษ์ใหญ่ทั้งหลายแหละ นะ นะวันนี้รัฐบาลนี่ไม่ต้องอะไรครับ ก็ต้องแจกเงินไง <laughs> เพราะอะไรเพราะรากฝอยจะตายไงครับ อ่า ใช่ไหมครับ นี่ผมจึงวิเคราะห์ให้พวกเราฟังครับ วันนี้ผมเห็นในนักการเมืองมันยังทะเลาะกันแย่งกันเลยหารร้อยหารห้าร้อยอยู่เนี่ยคือระยำอ่ะ นะครับ นะวันนี้ประเทศจะชิบหายอยู่แล้วมันยังไม่รู้ตัวกันอีกเนี่ย นะครับ วันนี้นะครับ การที่รัฐบาลแจกเงินเนี่ย เพราะรู้อยู่แล้วว่า รากฝอยไม่มีกำลังเนี่ย เกิดต้องหว่านเงินลงไป นะเพื่อใช้รากฝอยเหมือนกับยังไม่ตาย แต่ความจริงมันคือการหลอกเข้าใจไหม มันคือการกู้เงินนะ กู้เงินมาแจกไงครับ เพื่ออะไรเพื่อจะให้รากรากฝอยมันฟื้น นะครับใช่ไหมเหมือนต้นไม้ใหญ่นะพอรากระบบรากมีปัญหาเนี่ยต้องเร่งฟื้นฟูรากนะครับ นะต้นต้นไม้ก็ต้องตัดกิ่งก้านใบใหญ่ทิ้งใช่ไหม นะครับ ต้นไม้เนี่ยครับเวลามันกำลังจะล้มเนี่ย เขาจะตัดกิ่งตัดก้านทิ้งนะ นะครับ เพื่ออะไรครับเพื่อให้รากมันไม่ต้องทำงานหนักใช่ไหมครับ ให้มันมีเวลาฟื้นฟูตัวเอง พอรากระบบรากมันแข็งแรงแล้วก็แตกใบใหม่ใช่ไหมครับ แต่วันนี้ประเทศเราเนี่ย ระบบรากกำลังจะตาย รัฐบาลแทนที่จะใช้การ ตัดกิ่งก้าน นะครับเพื่อบำรุงราก กลับใช้การอัดปุ๋ยครับ การอัดปุ๋ยลงไปครับ นะเพื่ออะไรเพื่อจะให้มันเลี้ยงอะไรครับเลี้ยงกิ่งใบ คุณเห็นไหมว่าวันนี้การแจกเงิน เพื่ออะไรครับเพื่อที่ให้เศรษฐกิจเดินไปข้างหน้า นะ นะแล้วก็เอาเงินเหล่านั้นไปอะไรไปซื้อสินค้าคนรวยไง นะแต่ท้ายสุดประเทศชิบหาย คุณเห็นว่ารัฐบาลแจกเงินไปเท่าไหร่นะเศรษฐกิจก็ไม่ดีขึ้น เพราะอะไรเพราะว่า กำลังซื้อที่เกิดขึ้นจากเงินที่แจกมามันไม่ใช่กำลังซื้อที่แท้จริง แถมมันยังไปเอาหนี้นะครับ นะสร้างหนี้ภาระหนี้สินในประเทศ แจกเงินมาเงินคนก็ใช้เงินหมด เพราะว่ารัฐบาลไม่ได้ แจกงาน ไม่ได้สร้างงานไม่ได้สร้างอาชีพ นะไม่ลดค่าใช้จ่าย นะครับไม่รู้จักการลดค่าใช้จ่ายด้วยนะ แถมยังส่งเสริมให้คนฟุ่มเฟือยนะ ส่งเสริมให้คนไปเที่ยว ส่งให้คนใช้เงินเพื่อจะได้อะไรเพื่อได้สิทธิ์คนละครึ่งนะครับ ดูความคิดมันเหี้ยไหมล่ะ นะ ถึงบอกไงวันนี้นะผมภาคตั้งหัวข้อแบบนี้นะเราต้องได้ผู้นำแบบไหนนะ ถึงจะพาประเทศไทยไปรอด นะครับ นะ ผมกล้าพูดเลยนะว่า ไอ้ที่มีอยู่ในเวลานี้นะ ไม่รอดหรอก เพราะวิกฤตครั้งนี้มันยิ่งใหญ่มากนะครับ ต้องได้ผู้นำที่หน้าด้าน ด้านหมายถึงว่าอะไรครับ ไม่อายไม่เป็นนะครับ ถ้าตัวเองผิดก็ต้องกล้ารับผิด กล้าที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไม่กลัวเสียฟอร์มนะ ถ้าได้ นายกหรือผู้นำที่หน้าด้านแบบด้านเพื่อจะอยู่ในตำแหน่งนะ แต่ไม่ด้านในการทำงานนะ ชิบหายแน่พี่น้อง เออ นะวันนี้ผมกล้าพูดเลยว่า วิกฤตรอบนี้นะครับมันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะประเทศไทยนะ เออ มันเกิดขึ้นทั่วโลก แต่ประเทศไทยก็ต้องพึ่งพาทั่วโลกนะ เพราะว่าวันนี้กำลังซื้อของบ้านเราไม่มีนะ เออ เราจะไม่ต้องพึ่งกำลังซื้อจากต่างประเทศ แต่รัฐบาลไม่ได้สร้างอะไรเพื่อรองรับเลยนะ รัฐบาลอย่างเดียวคือแจกเงินก็เหมือนการใส่ปุ๋ยต้นไม้มันจะตายก็ใส่ปุ๋ยต้นไม้จะตายก็ใส่ปุ๋ย ตายไหมต้นไม้ ต้นไม้กำลังจะตายก็ใส่ปุ๋ย ตาย ใช่ไหมต้นไม้มันเริ่มไม่ไหวเนี่ย ต้นมันโยกรากมันคอนเนี่ยมันต้องแบกรับภาระมีลูกเต็มต้นใช่ไหมครับบางทีก็ต้องตัดลูกทิ้งเลยครับ เพื่ออะไรเพื่อรักษาลำต้น ให้ระบบรากไม่ต้องทำงานหนักมากแต่รัฐบาลชุดนี้ไม่ได้ รัฐบาลก็ยังรับ น้ำมันแทนที่จะถูกก็เสือกแพง ทั้งนี้น้ำมันคือหัวใจหลัก ที่เป็นต้นทุนชีวิตของทุกคนเนี่ยครับ ราคาแม่งแพงมาก ดังนั้น วันนี้ผมเห็นค่าไฟขึ้นนี่ ชิบหายแล้วทำให้ผมไปนึกถึงข่าวเก่าๆนะครับ จำได้ว่าในอดีตเมื่อหลายปีก่อนนะเมื่อประมาณสักพักหนึ่งใหญ่ๆนะครับ มีข่าวเก่าข่าวหนึ่งครับ ที่รัฐบาลนะครับ มีโครงการของกองทัพบกมั้ง ที่จับมือการไฟฟ้าฝ่ายผลิตใช่ไหม เพื่อจะผลิตไฟฟ้าพลังแสงอาทิตย์ไง แต่ท้ายสุดโครงการนี้ก็หายไปไหนก็ไม่รู้ ไม่รู้ว่าเป็นส้นตีนอะไร หายไปครับ คุณรู้ไหมประเทศเรานะมีการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะ แต่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตนี่ผลิตไฟฟ้าเพียงแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ที่เหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ซื้อจากเอกชน แล้วการผลิตไฟฟ้าของเอกชนนี่ผูกขาดอยู่เพียงไม่กี่รายนะ ลูกจะมีรายใหญ่อยู่รายเดียวซะด้วยซ้ำ นะครับ เห็นไหมครับ โครงการนี้นะครับ ถูกพับไปครับวันนี้นะครับมีการจะผลิตไฟฟ้าจากถ่านหินจำได้ไหม ก็ไม่รู้มันคิดได้ยังไงนะ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตไม่ผลิตไฟฟ้าเองนะครับ แต่ใช้การซื้อ จากเอกชนแล้วก็ให้เอกชนผูกขาดซะด้วยสิ การผูกขาดนี่คือทุเรศตรงไหนรู้ไหม สมมุติว่า มีพยากรณ์ว่าจะใช้ไฟฟ้าหนึ่งร้อยยูนิตนะ ก็ให้เอกชนไปผลิตร้อยยูนิต แล้วก็รับซื้อทั้งหมดนะ แต่ถ้าใช้จริงห้าสิบยูนิตก็ต้องจ่ายร้อยยูนิตนะ เห็นไหมดูความเหี้ยเนี่ย แต่ถ้าไฟฟ้าฝ่ายผลิตผลิตเองใช่ไหม ความต้องการที่พยากรณ์ไว้นะว่าจะผลิตไฟฟ้า ร้อยยูนิตแต่ว่าเผอิญช่วงนี้เศรษฐกิจมันแย่ใช่ไหม การใช้ไฟฟ้าก็ลดลงมีโรคระบาดการท่องเที่ยวไม่ดีใช่ไหม ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ไฟอย่างร้อยยูนิต อาจจะใช้ไฟแค่ห้าสิบยูนิตก็จ่ายเงินแค่ห้าสิบยูนิตก็ได้นี่ แต่ทำไมประเทศนี้จะต้องมัดคอตัวเองจะต้องทำสัญญากับเอกชนว่ามึงผลิตได้เท่าไหร่กูรับซื้อทั้งหมด แล้วไม่ชิบหายได้ครับนะ เออ ใช่ไหมครับ ประเทศเราเนี่ยนะวันนี้นะผมเห็นการขึ้นราคาไฟฟ้าเนี่ยโอ้ชิบหายมาเยอะแล้ว พลังงานก็ขึ้นไฟฟ้ายังขึ้นอีกนี่คือเส้นเลือดฝอย นี่คือสิ่งที่จำเป็นมากกับชีวิตของเส้นเลือดฝอยของชาวบ้าน จะอยู่ยังไงคนรวยบอกแล้วไม่เดือดร้อนแล้วครับค่าไฟจะยูนิตเท่าไหร่กูก็ไม่สนไม่รู้ซะด้วยซ้ำใช่ไหม แต่คนจนเนี่ยครับ นะ เขาใช้ไฟอยู่สมมติเดือนละร้อยยูนิตเนี่ย สี่ร้อยกว่าบาท แต่เดิมเนี่ยก็เคยใช้อยู่สามร้อยขึ้นมาเป็นสี่ร้อยกว่าบาทนี่แม่งสะดุ้งเลยนะใช่ไหมเพราะเท่าไหร่ครับกี่เปอร์เซ็นต์ครับ เห็นไหมจากค่าไฟสามร้อยขึ้นมาเป็นสามเป็นสี่ร้อยเจ็ดสิบ สะดุ้งไหม เกือบเท่าตัวเลยนะใช่ไหม แล้วหมายความว่าเงินเดือนกู มี อยู่หมื่นเดียว วันนี้ก็ล่อแร่ล่อแร่อยู่แล้ว สินค้าขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำมันขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไฟฟ้าขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตายไหม เห็นไหมครับ วันนี้รัฐบาลไม่มีอะไรมากกว่าแจกเงิน คนละครึ่ง เห็นไหมครับมันแก้ปัญหาได้ไหม นี่แหละครับผมถึงบอกไงว่าวันนี้ให้ ไอ้มือกระจอกอย่ามาเลยครับนะ วันนี้นะถึงประยุทธ์ไปเนี่ยไม่ต้องเอานะบิ๊กป้อมมานะเพราะถามเฮียอะไรก็ไม่รู้เนี่ยไม่ต้องเอามาเลยนะครับเอามาก็ชิบหายเหมือนเดิม นะครับ วันนี้นะต้องทำกติกานะครับให้มันเป็นสากลแล้วก็ หานักบริหารที่เก่งๆเข้ามา แล้วต้องเข้ามาก็ต้องกล้าโดยที่ปราบการทุจริต นะวันนี้ผมรู้เฉยๆมากที่ประยุทธ์ไปเพราะไม่รู้นะ แล้วจะได้ใครมาเนี่ย ใช่ไหมเพราะดูท่าทางแล้วก็น่าจะตือปอยไก่ นะครับ วิกฤตง่ายๆขนาดนี้นะ สำหรับชาวบ้านอาจจะไม่รู้สึกหรอกว่าจะแก้ยังไงแต่สำหรับคนที่เป็นนักบริหารเขามองปัญหาพรวดเดียวก็ทะลุแล้วนะ ผู้นำที่บอกคือผมว่ามีนะมีครับ ถ้ากติกามันเอื้อนะมันจะทำให้ได้คนที่ดีๆเข้ามาบริหารประเทศแต่ถ้าอย่างกติกาส้นตีนแบบนี้ก็ได้แต่นักการเมือง เพราะคุณดูกติกาทุกวันนี้นะมันไม่ได้เอื้อให้นักบริหารเข้ามาเป็น บริหารประเทศนะ มันได้แต่แก๊งการเมืองอะนะดังนั้นประยุทธ์ประวิตรเหมือนกัน ไม่ได้มีประโยชน์เหี้ยอะไรกับประเทศชาติ นะเอาไม่อยู่แล้วครับเอาไม่รอดหรอกนะ เออ เออทีนี้นะครับ มาพูดถึงเรื่องไฟฟ้าเนี่ย ปัญหาส้นตีนนี่นะผมใช้ส้นตีนคิดแล้วกันนะ ใช้ส้นตีนคิดเลยนะ พอเดินนะครับผมเห็นเรื่องค่าไฟขึ้นผมนึกถึงข่าวเก่า ที่จะมีการสร้าง โรงไฟฟ้าพลังแสงอาทิตย์ใช่ไหมครับ ในอดีตนะ การจะผลิตไฟฟ้านะครับ หนึ่งเมกะวัตต์เนี่ย จะใช้เงินประมาณร้อยล้าน นะครับเมื่อในอดีตนะ ตอนนั้นนะยังคุ้มทุนเลยนะ หนึ่งเมกะวัตต์เนี่ย จะใช้ที่ประมาณสิบไร่นะ ถ้าผิดขออภัยนะผมก็ ไม่ได้ไม่ได้เป็นวิศวกรนะ ในอดีตถ้าผมจำไม่ผิดนะการผลิตไฟฟ้านะผมเอาตัวเลขกลมๆแล้วกันเนาะ ก็คือว่าถ้าผลิตไฟฟ้าเนี่ย หนึ่งเมกเนี่ยจะใช้เนื้อที่ประมาณสิบไร่ ใช้เงินประมาณร้อยล้าน นะครับในการที่จะผลิตกระแสไฟฟ้า ถ้าเราต้องการนักเท่าไหร่ครับ สามหมื่นเมก ก็ใช้ที่สามแสนไร่ ใช่ไหมครับ ก็ใช้เงินประมาณเท่าไหร่ครับ หนึ่งเมกใช้ร้อยล้าน สามหมื่นเมกก็คูณไปด้วยร้อยล้านครับก็เป็นสามแสน ล้านสามล้านล้านที่มันทำไม่ได้ นะแต่ปัจจุบันนะครับ รู้ว่าการผลิตไฟฟ้าเนี่ย นะในอดีตเนี่ยโซลาร์เซลล์หนึ่งแผงเนี่ย ให้ พลังไฟประมาณร้อยวัตต์ แต่เดี๋ยวนี้โซลาร์เซลล์รุ่นใหม่ๆเนี่ยนะครับนะ มันสามารถให้ พลังไฟถึงหกร้อยวัตต์นะ แต่เดิมนี่นะครับนะ นะครับต้องใช้เงินประมาณร้อยล้านต่อหนึ่งเมกเดี๋ยวนี้เหลือประมาณไม่เกินยี่สิบล้าน ต่อหนึ่งเมกนะครับ วันนี้นะผมไปดูข่าวเก่าวันนี้มานะ นะครับเป็นโครงการที่ใช้ที่นะครับที่ราชพัสดุเรามีเยอะแยะมากมายเลย นะครับนะ เราที่ราชพัสดุเหล่านี้แหละครับ มาทำโซล่าฟาร์ม การทำโซล่าฟาร์มนี่ครับคุณรู้ว่ามันดีกว่าการสร้างเขื่อนนะ เพราะการทำไฟฟ้าพลังแสงอาทิตย์นี่มันไม่ต้องใช้เทคโนโลยีอะไรมากมายเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยมันไปไกลแล้ว มันถูกลงเยอะมากแล้วก็มันมีประสิทธิภาพสูงกว่าเดิมเยอะๆมากๆดังนั้นวันนี้แทนที่คุณจะไปขึ้นราคาค่าไฟนะ คุณต้องรีบเอาโครงการนี้นะมาใช้เลยนะคุณประยุทธ์ คุณเชื่อผมนะ คุณอาจจะกลายเป็นฮีโร่ก็ได้นะ นะนี่ผมแนะนำให้คุณแบบใช้ส้นตีนคิดเลยนะไม่ได้ใช้สมองนะ แทนที่จะขึ้นราคาค่าไฟนะ ผมจะเปิดให้เอกชนนะลงทุนเลยนะ ใครอยากจะลงทุนนะ ในการทำโรงไฟฟ้า พลังงานแสงอาทิตย์นะ ไม่มีที่แล้วกูมีที่ราชพัสดุให้เช่า ใช่ไหมครับ เช่าที่เลยนะครับที่ราชพัสดุไม่ได้ก่ออะไรให้เกิดรายได้ถ้ามีเอกชนมาเช่าทำโซล่าฟาร์มได้เงินไหมครับ เห็นไหมแล้วการเปิดให้เอกชนนะในแต่ละพื้นที่เนี่ย คุณทำโซล่าฟาร์มแล้วคุณก็ลิงก์ต่อ ขายไฟฟ้าให้กับการไฟฟ้าอะไรก็เชื่อมเลยครับตรงจุดไหนครับที่มี ไฟฟ้าก็กระจายกันไปทั่วประเทศเลยนะ ใครมีทุนนะครับต้องคนมีทุนนะไม่มีทุนอย่าเสือกเสลอไอ้พวกล็อบบี้ยึดไม่ต้องเอามานะไอ้พวกที่กินหัวคิวก็ไม่ต้องนะ ประกาศไปเลยว่าเฮ้ยวันนี้ใครอยากจะลงทุนทำโรงงานไฟฟ้าพลังแสงอาทิตย์เนี่ย นะครับมีเงินทุนมาการันตีนะทำแบงก์การันตีไปเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ คุณรู้ว่าต้นทุนในการผลิต กระแสไฟฟ้าพลังแสงนี้ต้นทุนยูนิตละแค่บาทเจ็ดสิบสตางค์เท่านั้น นะต้นทุนมันแค่บาทเจ็ดสิบสตางค์เท่านั้นเองนะ แล้วลงทุนทีเดียวนะ สายส่งมีอยู่แล้ว ดังนั้นเอกชนรายไหนก็ตามนะครับ อยากจะผลิตไฟฟ้ามีเงินเนี่ย มาเลยครับ ขอยื่นเลยครับ กระจายไปทั่วประเทศ รัฐบาลได้รายได้นะ ที่ราชพัสดุแม่งมีทั่วประเทศที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์ เออ เห็นไหม แล้วเราก็ มีอะไรเกิดอะไรเกิดการจ้างงาน ใช่ไหมครับ แล้ววันนี้ต้นทุนไฟที่ผลิตจากน้ำมันจากแก๊สไอ้เหี้ยโอ้โหมันแพงไปเรื่อยๆนะ แต่แสงแดดมันฟรีครับ แล้วถ้าเกิดคนลงทุนเยอะๆเนี่ยครับ มันยิ่งถูกลงหรือเปล่า นะคุณประยุทธ์ คุณรีบเอาโครงการนี้ไปใช้เลยนะ แต่ที่ไม่ยอมไม่ทำเพราะอะไรวะเพราะกลัวเอกชนจะเจ๊งหรือเปล่า อะ วันนี้โอ้โหมหาเศรษฐีบริษัทพลังงานรวยเอารวยเอาใช่ไหมเป็นเศรษฐีแสนล้านไปแล้วใช่ไหม นี่ไงครับคือทำไมที่เหตุผลที่โครงการนี้มันล้มเนี่ย ไม่รู้ว่าเงินประยุทธ์ยัดปากใครอยู่หรือเปล่า นะครับทำไมวันนี้ถึงไม่ยอมเปิดปล่อยประเทศเรามีแสงแดดนะเราอยู่ในโซน เอ นะ มีแสงแดดแปดชั่วโมงเป็นอย่างน้อยทุกวันนะ ใช่ไหมครับวันนี้ถ้าเกิดคุณผลิตกลางวันผลิตด้วยแสงอาทิตย์กลางคืนผลิตด้วยไฟฟ้าด้วยแก๊ส ด้วยก๊าซธรรมชาติด้วยน้ำมันด้วยพลังน้ำอะไรก็แล้วแต่คุณใช่ไหม คุณลดการใช้ พลังงานได้มหาศาลเลยนะราคาน้ำมันลงทันทีราคาไฟฟ้าลงทันทีเลย เห็นไหมครับ แต่วันนี้ทำไมครับยังไม่จะต้องประคับประคองไอ้โรงงานเอกชนอยู่ล่ะ โรงงานเอกชนผลิตไม่ผลิตมันก็เก็บตังค์เท่าเดิมนะ เห็นไหม มึงกำลังปกป้องเอกชนกันอยู่หรือเปล่า เนี่ยมีการทุจริตคอร์รัปชันรับสินบนกันอยู่หรือเปล่า ถึงวันนี้จึงขึ้นค่าไฟ วันนี้ถ้าเมื่อไม่ได้ผลิตก็เลิกไปเลยแล้วก็ลงทุนผลิตสิครับ อ่าไฟระบบแสงแดดมันมีปัญหาเฉพาะช่วงกลางคืนใช่ไหมครับ กลางคืนก็ใช้แก๊สไปดิ ใช้น้ำไปดิแต่กลางวันใช้แสงแดดครับแสงแดดส่องเปี้ยงเปี้ยงทุกวันเนี่ย อีกหน่อยนะครับนะ ต้องใช้รถไฟฟ้า วันนี้เราก็ไปทำสัญญาไว้ชาวบ้านเลยนะว่า เราจะอะไรลดลดการพิจารณาการผลิตไฟฟ้าด้วยเชื้อเพลิงฟอสซิลเนี่ยมันไงมันสร้างมลพิษใช่ไหม แต่ถ้าผลิตจากแสงแดดเป็นพลังงานสะอาดบริสุทธิ์ด้วย เห็นไหม วันนี้เปิดเลยครับ คนเนี่ยนะครับจะลงทุนนะครับ รัฐบาลก็มีรายได้ ค่าไฟก็ถูกลง แล้วผมจะบอกอะไรนะว่านี่ประเทศจีนนะ แม่งมี โซลาร์เซลล์นะ ถูกมากเลยแล้วเขายินดีด้วยนะ ที่จะให้เราเอาผลผลิตทางการเกษตรไปแลกนะ เป็นไง เป็นไงครับได้กี่ต่อแล้วเนี่ย ได้พลังงานสะอาด ค่าไฟถูกลง เกิดการจ้างงานเกิดการลงทุนเกิดการหมุนเวียนครับไม่ต้องเอานักลงทุนจากต่างประเทศเอานักลงทุนไทยนะที่มีเงินนะเอามึงมีอยู่ที่อยู่สิบไร่ กูขอหนึ่งเมกคนละเมกเมกสองเมก กระจายการลงทุนไหม แล้วทำไมรัฐบาลนะวันนี้นะครับ นำเข้า นะครับโซลาร์เซลล์อุปกรณ์เกี่ยวเรื่องระบบโซลาร์เซลล์เนี่ย จากเมืองจีนแม่งโคตรถูกอย่างก็ขี้ตอนนี้คุณรู้หรือเปล่า นะแล้วเขายินดีให้จ่ายด้วยสินค้าเกษตรอีกนะ เป็นไง เราก็สินค้าเกษตรไปแลกมาไหมครับ อีกหน่อยเราต้องการใช้พลังงานไฟฟ้าเยอะเพราะอะไรรถยนต์กำลังจะเปลี่ยนไปใช้ไฟฟ้า ฉะนั้นเราต้องหาแหล่งไฟฟ้าที่มันราคาถูก